ข่าวดีค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะทางธนาคารธ.ก.ส.ค่ะได้ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ MRR ค่ะลดลงเป็น 0.25 เป็นระยะเวลา 6 เดือนค่ะเพิ่มขีดความสามารถในการสร้างรายได้โดยรวมของระบบเศรษฐกิจประเทศนะคะซึ่งจะสร้างให้ระบบเศรษฐกิจประเทศเนี่ยมีการเติบโตที่ยั่งยืนค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธ.ก.ส.ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ MRR ลงร้อยละ 0.25 เป็นระยะเวลา 6 เดือน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย สนับสนุนการฟื้นตัวของประชาชนในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ได้เข้ามาตอบสนองนโยบายการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน ผ่านการปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้กับลูกค้ารายย่อยรวมถึงมาตรการอื่นๆในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลาได้มีเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ MRR ลงร้อยละ 0.25 เป็นระยะเวลา 6 เดือนจำนวน 13,000 คน คิดเป็นเงินที่สามารถลดอัตราดอกเบี้ยได้ถึง 3 ล้านบาท ที่สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างโอกาสในการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในภาคการผลิตให้มากขึ้น
ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะคะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะ 0.25 ต่อปีนะคะ เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 พฤษภาคมจนถึง 31 ตุลาคม 2517 นะคะ ซึ่งในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะของลูกค้าเกษตรกรนะคะ แล้วก็เป็นการปรับฟื้นสภาพเศรษฐกิจของชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในเรื่องของการช่วยแก้ปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนค่ะ จังหวัดยะลานะคะ ก็จะมีลูกค้าประมาณ 13,000 กว่ารายนะคะ ที่จะได้สิทธิ์ในโครงการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้นะคะ คิดเป็นจำนวนเงินแล้วนะคะ เมื่อปรับลดแล้วนะคะ ก็ประมาณ 3 ล้านกว่า ก็จะเป็นลูกค้าเดิมนะคะ ลูกค้าเดิมที่มีหนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ของรัฐบาลด้วยค่ะ
ที่ผ่านมาธ.ก.ส.ได้ออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง ผ่านมาตรการต่างๆ ประกอบด้วยมาตรการการพักชำระหนี้เกษตรกรรายย่อย เปิดหลักสูตรการฟื้นฟูศักยภาพในการประกอบอาชีพภายใต้แนวคิด ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ เพิ่มเงินทุนผ่านสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ ในการเสริมสร้างสภาพคล่องในการใช้จ่ายและแบ่งเบาภาระของครอบครัว แทนการกู้หนี้นอกระบบ การเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการหนี้ของลูกค้าเกษตรกร ทั้งหนี้ในและนอกระบบ มาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือและรองรับหนี้นอกระบบ การให้คำปรึกษาด้านการบริหารจัดการหนี้และรวมไปถึงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการชำระหนี้ให้กับเกษตรกร
ธ.ก.ส.นะคะซึ่งเป็นธนาคารของรัฐเนี่ยนะคะมี agenda ในปีนี้นะคะ agenda ในปี 2517 ก็คือการเป็นแกนกลางทางการเกษตรนะคะก็คือ Essence of Agriculture นะคะใน 4 เรื่องด้วยกันนะคะก็คือ 1 นะคะก็จะในเรื่องของการสนับสนุนเงินทุนทางด้านการเกษตรนะคะ 2 นะคะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะ 3 ในการตลาดส่งเสริมการตลาดให้กับลูกค้านะคะและองค์ความรู้ให้กับลูกค้านะคะส่วน 4 นะคะก็จะเป็นเรื่องการยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรกรนะคะ
ค่ะดีใจมากที่ธ.ก.ส.ลดดอกเบี้ยให้กับประชาชนค่ะ คือ ลด ภาระของประชาชนด้วย เวลาขายของแบบนี้บางวันก็มีลูกค้าบางวันก็ไม่มีลูกค้าค่ะ ขอบคุณรัฐบาลที่ลด ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณรัฐบาลจริงๆค่ะ
รัฐบาลมีความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประกอบการ SME รวมถึงผู้ที่ประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจได้มีโอกาสกลับมาฟื้นตัวปรับตัวทางด้านของธ.ก.ส.จึงเป็นกลไกสำคัญในการเข้าไปช่วยเหลือดูแลเกษตรกรลูกค้าซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประเทศให้มีความเข้มแข็งมีขีดความสามารถในการสร้างรายได้และจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากในพื้นที่จังหวัดยะลา